ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทาง YouTube นะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆทาง Facebook นะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม ช่องรถไถมือสองของร้านเคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการอัปเดตรถนะครับในร้านแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับสำหรับวันนี้ เป็นวันที่ 26 นะครับ เดือนพฤษภาคม 2564 ครับผม เริ่มต้นด้วยที่หน้าร้านนะครับ ที่ M6040 ครับปี 53 สภาพสวยเดิมๆครับผมตัวนี้ นะครับ489,000 บาทนะครับตัวนี้ 489,000 บาทนะครับเครื่องไม่เคยแกะครับคลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ M6040 นะ ผมใบดันเหลือเต็มนะครับยางดี4เส้นนะครับ สภาพสวยเดิมๆครับผมคันนี้ ได้อุปกรณ์2ชิ้นครับใบดันหน้ากับผานหลังนะครับผานพวนตาช้างนะครับเป็นโครงเหลี่ยมนะครับ ต่อมาคันที่2เป็นยันมา49นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นรถปี56เล่มทะเบียนปี56อุปกรณ์2ชิ้นเช่นกันครับใบดันผานหลังนะครับยางดี4เส้นเครื่องไม่เคยแกะนะครับสภาพ นะครับสวยเดิมๆเช่นกันครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 329,000 บาทครับ 329,000 บาท2ชิ้นนะครับ สภาพสวยเดิมๆครับ2คันหน้า อุปกรณ์ต่อพ่วงเราก็ยังพอมีให้เลือกนะครับ ผานขุดมันนะครับของใหม่นะครับ โรตารี่ใหม่นะครับเป็นของฟาร์มเทคนะครับ ตอนนี้เหลือ164อยู่3ตัวนะครับฟาร์มเทค แล้วก็ค่ายทองไทยนะครับค่ายทองไทยเหลืออยู่5ตัวนะครับแต่ติดจองไป1ตัวเหลือ4ตัวครับที่ขายได้นะครับทองไทย หางตัดหญ้าของใหม่นะครับ ก็ยังพอมีให้เลือกนะครับผานขุดมันผาน3ผานบุกเบิกข้างหน้านะครับตรงนู้น ขยับมาด้านในนะครับ ก็จะเป็น L5018 นะครับคันนี้เป็นรถปี59นะครับ ลูกค้าอำเภอหนองกี่จองเอาไว้นะรออนุมัติจากธกสนะครับ นะครับตัวนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม L4708 SP คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ4708 SP นะครับใบดันใหม่นะครับ สีตัวเดิมๆนะครับเก็บสีให้บางจุดนะครับเครื่องไม่เคยแกะนะครับคันนี้ สภาพสวยเดิมๆเช่นกันนะครับสภาพตัวเครื่องนะครับเครื่องไม่เคยแกะมาร์กเมิร์กยังอยู่นะครับ ตัวนี้ 429,000 บาทนะครับ 429,000 บาทยางดี4เส้นเลยนะครับ ดอกยางหลังสูงๆเลย แล้วมีหลังคา มีอะไรให้ครบนะครับติดตั้งให้เรียบร้อย L47 ผ่านไป L3608 SP ตัวนี้ลูกค้าอำเภอประโคนชัยจองเอาไว้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ36 SP สวยๆเลยครับคันนี้นะครับ เก็บแค่สีใบดันนะครับนอกนั้นเดิมๆหมดเลยนะครับลูกค้าอยากให้เก็บสีใบดันให้จัดให้เลยครับ ตามใจลูกค้าครับ นอกนั้นสีเดิมทั้งคันนะครับอาจจะส่งพรุ่งนี้ครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวไปดูหลังร้านกันนะครับ มาด้านในก็จะเป็น รถที่กำลังเก็บงานนะครับ ตัวนี้ M5000 SU ขอบพระคุณลูกค้าจังหวัดพิจิตรนะครับมาดูรถถูกใจจองไว้ครับกำลังเก็บงานนะครับถ้าท่านชมอยู่ก็ ประมาณนี้ครับรถท่าน M5000 นะครับลูกค้าจังหวัดพิจิตรนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับอุปกรณ์3ชิ้นเลยคันนี้ ตอนนี้ลูกค้าจากชัยภูมิจองไว้ LC708 นะครับ ก็เกือบแล้วครับพรุ่งนี้น่าจะเสร็จครับคันนี้ ขยับมาด้านนี้นะครับ ด้านหลังร้านนะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ฝนเพิ่งหยุดนะครับฝนตกแรงมากเลย2วันต่อเลย นะครับตัวสีเขียวๆตรงนั้นจะเป็นแชมป์ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ อุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีนะครับ พวกนี้จะเป็นชุดดันดินโรตารี่2 เมตร 20นะครับตัวใหญ่เลย ผันพรวนนะครับที่เก็บสีแล้วก็มีเดิมๆด้านนู้นก็ยังมีนะครับ โรตารี่ครับเผื่อสนใจครับ KMT 2 เมตร 20นะครับใหญ่บึกเลย พวกรถตัวใหญ่ๆครับใส่ปั่นดีมากเลย ตัวนี้แชมป์นะครับเป็นแชมป์40แรงนะครับราคาถูกๆครับอุปกรณ์2ชิ้นอย่างหลังใหม่ๆเลยนะครับดอกสูงๆเลย นะครับอย่างหน้าโอเคครับพอใช้ได้เครื่องแรงดีครับ ทำสีใหม่นะครับสีออกเขียวๆจริงๆแชมป์จะเป็นสีน้ำเงิน เครื่อง เสียงดังฟังชัดนะครับแรงดีเหมือนฟอร์ดเลยครับแชมป์ระบบแชมป์จะเสียงคล้ายๆฟอร์ด ตัวนี้ถูกๆนะครับ 149,000 บาท ได้อุปกรณ์2ชิ้นนะครับ 149,000 บาทนะครับ ตัวนี้ L3608 นะครับ3608ตัวนี้ยังสภาพยังไม่สวยนะครับเดี๋ยวเราเก็บงานก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับ อุปกรณ์2ชิ้นนะครับติดมา ราคาอยู่ที่ 200,000 กว่าบาทนี่นะครับเดี๋ยวเก็บงานให้ก่อนนะครับเดี๋ยวนำเสนอต่อ มาด้านนี้จะเป็น L5018 นะครับรถปี59นะครับเดิมทั้งคันเครื่องไม่เคยแกะคลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับ สีเดิมๆตัวนี้ L5018 อุปกรณ์2ชิ้นครับใบดัน ผานหลังยางดี4เส้นนะครับ ตัวนี้จัดไปที่ 469,000 บาทครับ 469,000 บาทนะครับ L5018 นะครับ สวยเดิมๆเลยครับ สภาพเดิมๆอีสกิ40แรงนะครับอันนี้ก็สภาพเดิมๆสีเดิมทั้งคันนะครับ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดี 339,000 บาทครับอิเซกิ40 แรง NT 540นะครับใบดันผันหลังนะครับแถมส่งฟรีทุกคันนะครับ300 กิโลเมตรแรกเลยนะครับ รถที่ร้านเคเอสแทรกเตอร์ ต่อมาก็เป็น 4708 นะครับตัวนี้เป็น 47DT นะครับปี 54 สวยเดิมๆเลยครับสีเดิมทั้งคัน ยางหน้าสูงๆยางหลังสูงๆครับ เครื่องไม่เคยแกะครับคันนี้ ครับ สวยเดิมๆครับ2ชิ้นใบดันผานหลัง 389,000 บาทครับคันนี้นะครับ 389,000 บาทเครื่องสีเดิมๆไม่เคยแกะเลยครับ ปั๊มก็ไม่เคยแกะนะครับ ถือว่าเป็นรถสวยคันครับสำหรับคันนี้ ต่อมาก็จะเป็น ยันมา35 แรงนะครับ เล่มทะเบียนปี 56คันนี้นะ169,000 บาทครับอุปกรณ์2ชิ้นนะครับสภาพเดิมๆเช่นกันนะครับ ฝนตกแรงเลยครับน้ำขังเลยเดินเข้าไปไม่ได้นะครับให้ดูห่างๆนิดนึง ยางดี4เส้นนะครับสภาพเดิมๆ169,000 บาทครับผมคันนี้นะครับยันมา35 แรง ตัวนี้ M5000 SU นะครับยางใหม่4เส้นเครื่องดีๆครับแต่ว่าต้องเก็บงานเพิ่มเติมด้านนอกนะครับใบดันหลังคาเบาะเดี๋ยวจัดการให้ 329,000 บาทครับคันนี้ ราคาที่แจ้งคือราคาเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ เช็คระบบรั่วซึมระบบไฟทำสีให้ใหม่แถมส่งฟรีนะครับตัวนี้ 329,000 บาท ตัวนี้นะครับ ยังไม่สวยยังขอข้ามก่อนแล้วกัน M5000 คันนี้นะครับสภาพ ยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับ New Holland ยังอยู่ครับผม TC 48R คันนี้นะครับ ยังอยู่นะครับเครื่องเกียร์ แรงดีเลยครับตัวนี้ New Holland 48 แรงนะครับ 289,000 บาทครับ 289,000 บาทอุปกรณ์2ชิ้นนะครับ ถัดมาเป็นยันมา49อีกตัวครับยันมา49นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 319,000 บาทนะครับ 319,000 บาทอุปกรณ์2ชิ้นใบดันพันหลัง รถสภาพเดิมๆนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนยางคู่หน้าให้ใหม่นะครับ1คู่ยางหน้าใหม่นะครับใบดันผันหลัง นะครับยันมา49 319,000 บาทถัดมาเป็นรถเกี่ยวข้าวคูโบต้า DC 105X นะครับตัวนี้รถปี 59สภาพเดิมๆเช่นกันครับ 790,000 บาทครับคันนี้ 790,000 บาทนะครับ DC 105X นะครับ แท็กใหม่ๆเลยครับ สภาพเดิมๆพร้อมใช้นะครับตัวนี้ นะครับเล่มทะเบียนปี 59 ครับลูกค้าท่านใดมองหารถเกี่ยวอยู่นะครับแวะมาทดลองขับได้เทรลเลอร์ตัวละ 35,900 บาทครับ 35,900 บาทครับขึ้น 105 ได้นะครับตัวนี้กว้างๆใหญ่ๆเลยเทรลเลอร์ 9570 ขึ้นได้สบายครับ ตัวนี้เป็นเพลากระเดื่องครับ ดุมโฟวิน แต่ตัวนี้เป็นเพลาตรงนะครับแต่ตัวใหญ่ครับใช้เหล็กหนาเหล็กใหญ่ครับตัวนี้ นะครับเทรลเลอร์มาตรฐานครับ ท่านใดมองหาก็ มาเลือกไปใช้งานครับ มีบันไดมีอะไรครบเรียบร้อย 35,900 บาท ไคโอติ นะครับ 239,000 บาทครับคันนี้ 239,000 บาทเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีนะครับ ไคโอติรถแรงๆเลยนะครับ ตัวนี้ 239,000 บาทไปด้านผันหลังนะครับผม ตัวนี้ 45 DI 249,000 บาทครับ 249,000 บาท 45 DI นะครับปี 53 เล่มทะเบียนครบ M 5000 SU อีกคัน นะครับตัวนี้ จัดไปที่ 299,000 บาทไปเลยครับคันนี้ 299,000 บาทครับ M 5000 SU เดี๋ยวเก็บงานเพิ่มเติมให้ครับ ใบดันผันหลังครับหลังคาใหม่ M7040 M7040 นะครับ 395,000 บาทครับเก็บงานให้นะครับ 395,000 บาท นะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วง แล้วก็ L คูโบต้าตัวเล็กครับตัวนี้ L82 <laughs> นะครับโหตัวแรง 82 นะครับคูโบต้าตัวเล็ก สภาพสวยเดิมๆครับเครื่องเกียร์ดีไม่เคยแกะเลยครับคันนี้นะครับ189,000 บาทครับคันนี้ 189,000 บาทเดี๋ยวเก็บงานเพิ่มเติมให้นะครับ ไปดันผ่านหลัง สีเดิมๆนะครับ ก่อนต่อพ่วงก็พอมีให้เลือกครับแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดที่อยู่ตรงโรงจอดตรงนี้ เดี๋ยวไปชมใกล้ๆ New Holland TT75 นะครับตัวนี้ 75 แรงนะครับ New Holland ตัวนี้กำลังล้างนะครับ เตรียมเข้าเก็บงาน New Holland 75 แรงตัวนี้ลูกค้าจังหวัดเลยจองเอาไว้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวจะเข้าเก็บงานพรุ่งนี้นะครับต้องขอโทษทีเพราะว่าตอนแรกวันนี้ว่าจะรื้อละพอดีติดงานนะครับฝนก็ตกทั้งวันเลยวันนี้ นะครับพรุ่งนี้ได้จัดเข้าคิวเลยครับคันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงลูกค้าจังหวัดเลย นะครับสำหรับทางร้านเคสแทรกเตอร์นะครับอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับก็มี รถไถอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับไว้บริการประมาณนี้นะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะมา เยี่ยมชมทดลองขับนะครับ แล้วก็เลือกไปใช้งานสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ